สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน 2565 นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้นะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ จะมีดาวเกตสุริยาตแล้วก็ดาวศุกร์มี2ดวงนะครับในการยกย้ายราศีโดยดาวศุกร์นั้นจะโคจรเดินนำหน้ารวดเร็วนะครับ หรือโคจรแบบเสรินั่นเอง ดาวศุกร์นั้นจะโคจรจากราศีกุมนะครับ เลื่อนขึ้นไปเป็นมหาอุดอยู่ในราศีมีน แล้วก็ดาวเกตนะครับจะเดินจากราศีเมษเนี่ยเข้าสู่ราศีมีนเช่นกันทำให้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มทิศทางว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวพิจิกกันบ้างนะครับ อิทธิพลของชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข3ได้โคจรอยู่ที่ราศีกุมนะครับ เป็นตำแหน่งพันธุ นั่นหมายความว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกมักจะมีแนวโน้มทิศทางของการก้าวหน้านะครับ การพัฒนา มีแนวโน้มของการสร้างหลักปักฐานที่ดี มีแนวโน้มของคนนะครับ มักจะมีการช่วยเหลืออุปถัมภ์กับตัวคุณมากขึ้น และก็มีโอกาสที่ตัวคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้น เพราะตัวคุณเองอาจจะแสวงความมั่นคงกับชีวิต แสวงหาในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาเติมเต็มกับในเรื่องของสภาวะตัวตนของคุณมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยดาวประจำตัวนั้นร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกัน อยู่ในเรือนพันธุก็จะหมายความว่าชาวพิจิกก็จะมีความสุขความสมหวังมี คนนะครับ หรือกัลยาณมิตรเนี่ยมาคอยช่วยเหลือ มาคอยสนับสนุน มาคอยแบบ back up ช่วยคุณนะครับ หรืออาจจะมีโอกาสในทิศทางของการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากคนในครอบครัว ญาติพี่น้องของคุณมากขึ้น บางคนอาจจะติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้องมากขึ้น ไปมาหาสู่กันมากขึ้น เพราะมันเป็นในช่วงของประมาณสงกรานต์พอดีเลย ดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกก็อาจจะมีโอกาสในทิศทางที่ดีกับในเรื่องของการแบบเดินทางไปเจอกับญาติพี่น้องหรือญาติพี่น้องเดินทางมาหาเราได้มากขึ้นเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของดาวพฤหัสบดีนะครับ มันเป็นดาวการเงินเนาะ โคจรอยู่ที่ราศีมีน ครองด้วยดาวพฤหัสบดีเนี่ยกุมอยู่ในภพเรือนปุตตะเนี่ย เป็นตำแหน่งราชเกณฑ์ทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้นมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนหรือการขยับขยายสิ่งต่างๆที่ดีมีไอเดียมีความคิดมีโปรเจกต์มีการวางแผนในสิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดอะไรที่มันเป็นการพัฒนามีแนวโน้มของการที่ได้รับสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นการเงินเนี่ยสามารถต่อยอดพัฒนาที่ดีการค้าการลงทุนบางคนเนี่ยบริหารจัดการนะครับในเรื่องการเงินได้ประสบความสำเร็จการลงทุนก็ดีเช่นบางคนเนี่ยชาวพิจิกลัคนาพิจิกใครที่เอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์นะครับเช่นคริปโตเคอเรนซีในเรื่องของ กองทุนรวมนะครับแล้วก็ในเรื่องของหุ้นกองทุนต่างๆเนี่ยมักจะได้รับผลตอบแทน return กลับมาเยอะมากนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จกระจายการลงทุนต่างๆมักจะมีโอกาสมีทิศทางของในเรื่องของการลงทุนนั้นประสบความสำเร็จที่ดีแล้วก็ใครทำธุรกิจนะครับการค้าสิ่งต่างๆก็มักจะอยู่ได้ประสบความสำเร็จที่ดีมีลูกค้ามาอุดหนุนมาคอยช่วยเหลือเรานะครับลงทุนก็ค่อนข้างแบบได้เงินแบบก้อนใหญ่เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นโดยเฉพาะใครลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ ที่เป็นสายแบบเขาเรียกว่า ให้กับเด็กๆนะมักจะประสบความสำเร็จที่ดีนะครับเช่นบางคนนะอาจจะแบบขาย อะไรที่มันเป็นแบบให้กับวัยรุ่นน่ะ มักจะประสบความสำเร็จดีนะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับกับ บริวารเยอะแยะมากมายหรือใครทำงานประจำเนี่ยมีลูกน้องเนี่ยมักจะมีลูกน้องดีลูกน้องคอยช่วยเหลือลูกน้องคอยจัดการต่างๆนั้นควบคุมต่างๆอะไรได้ประสบความสำเร็จที่ดีมากสำหรับชาวพิจิกนะครับการเงินเนี่ยค่อนข้างต่อยอดพัฒนาได้ดีนะบริหารจัดการเรื่องการเงินได้ประสบความสำเร็จมีการเงินเข้ามาแบบเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นกอบเป็นกำนะครับได้จากการลงทุนได้จากการเล่นหุ้นได้จากการเล่นคริปโตอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะมีตรงเนี้ยได้มาเป็นเงิน ที่ทำให้ตัวคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นเงินก้อนนะครับหรือบางคนอาจจะทำธุรกิจต่างๆก็ประสบความสำเร็จดีมียอดขายที่เหมือนแบบทะลุเป้าอะไรประมาณนี้ประสบความสำเร็จดีมากๆเลยดังนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็มีความมั่นคงในหลักทรัพย์ด้วยเช่นกันเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกกันบ้างดาวการงานของคุณคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลข1ได้โคจรเป็นมหาอุด การงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นค่อนข้างที่จะมีไอเดียมีความคิดมีโปรเจกต์สิ่งต่างๆลูกน้องให้การ support ช่วยเหลือและก็สนับสนุนที่ดีแต่ดาว อาทิตย์เนี่ยไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนอลิมันหมายความว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนามีโอกาสที่จะมีศักยภาพโดดเด่นกว่าคนอื่นแต่มันไปอยู่ในเรือนอลิ นะครับทำให้เขาเรียกว่าเลือนเบียนดาวทำให้ชาวพิจิกอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาที่ต้องจัดการต้องแก้ไขหรือถ้าคุณจะขึ้นไปเบอร์สูงๆได้เนี่ยนะครับตำแหน่งที่สูงขึ้นเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งแต่คุณต้องไปแบกรับต้องไปช่วยเหลือองค์กรต้องแบบพยายามทำเพื่อองค์กรต่างๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเพราะเรือนอริแปลว่าการแบกรับแปลว่าการช่วยเหลือคุณถึงจะมีโอกาสกับการที่จะต้อง ขึ้นไปสู่ สิ่งที่สูงกว่าสิ่งที่ประสบความสำเร็จได้มากกว่า แล้วในช่วงนี้มีดาวราหูกุมกับดาวอาทิตย์ทำให้การงานของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นยิ่งคุณโดดเด่นเท่าไหร่นะครับยิ่งคุณมีในเรื่องของ power energy มากเท่าไหร่จะมีปัญหากับบุคคลอื่นได้ง่ายเพราะดาวอาทิตย์จะถูกดาวราหูดับนะครับแล้วดาวราหูก็จะดับดาว พุธด้วย ทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นได้ดังนั้นแล้วชาวพิจิกเนี่ยพยายามอย่าโดดเด่นจนเกินไปพยายามทำอะไรแล้วต้องรู้จักมีขีดจำกัดทำอะไรแล้วค่อนข้างที่จะต้องแบบนึกถึงบุคคลอื่นรอบข้างบ้างเพราะถ้าเกิดเราข้ามหน้าข้ามตาคนอื่นไปเนี่ยอาจจะถูกเล่นงานอาจจะมีปัญหาอาจจะมีการแบบทะเลาะเบาะแว้งกับบุคคลอื่นได้นะครับแล้วก็อาจจะมีโชคมีลาภแต่ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกก็ระมัดระวังในเรื่องของบุคคลนะครับในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารบ้างเพราะว่าบางทีแล้วปัญหาอุปสรรคอ่ะมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถึงดวงเราจะดีแต่เราก็จะมีปัญหาเรื่องยิบย่อยเข้ามาทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีปัญหามีอุปสรรคบางทีเราก็อาจจะ แก้ไขลำบากนะเพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยถูกดาวราหูดับไป มันปัญหามันเกิดขึ้นมาแต่เรารู้สึกเหมือนเราหาทางออกไม่เจอเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวแห่งแสงสว่างดาวราหูคือดาวแห่งเขาเรียกว่าความมืดเมื่อดาวความมืดเนี่ยมาบังนะครับแม้แต่สุริยคราสยังถูกดาวราหูดับในช่วงหนึ่งเลยทำให้แบบมีในเรื่องของ อะไรที่มันเป็นแสงสว่างมันเป็นการงานของคุณมันดับไปอ่ะมันเลยทำให้แบบหนึ่ง บางทีเนี่ยตำแหน่งของคุณอาจจะถูกเลื่อนนะครับสองบางทีกว่าที่คุณจะได้ตำแหน่งคุณต้องแบบแทบจะลากเลือดนะประมาณนี้บัลลังก์เลือดเลยลุยบัลลังก์เลือดนะครับถึงจะได้ตำแหน่งได้ชื่อเสียงตรงนั้นมาหรือบางทีนะครับเราอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคแต่เราไม่สามารถแก้ไขมันได้หรืออาจจะแก้ไขได้แต่มันต้องใช้ความยากลำบากในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นดังนั้นแล้วชาวพิจิกลัคนาพิจิกในเรื่องการงานเนี่ยต้องไม่ประมาททำอะไรต้องมีระเบียบมีแผนการมีอะไรที่ต้องแบบรองรับไว้แล้วก็อย่าติดต่ออย่าสื่อสารกับบุคคลอื่นมากจนเกินไปพยายามนิ่งๆเงียบๆอยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็อย่าโดดอย่าเด่นจนเกินไปเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะถูกเพ่งเล็งถูกจับตากับจากคนอื่นคนอื่นหมั่นไส้คนอื่นไม่ชอบเราได้แบบนี้เป็นต้นเนาะ มันก็จะทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกค่อนข้างมีปัญหาตรงนี้ได้บ้าง เพราะว่าเราโดดเด่นอ่ะมันก็ช่วยไม่ได้แหละว่าเราจะโดดเด่นอะแต่คนเขาจะมีปัญหากับเรา เขาก็จะจ้องจะมีปัญหากับเรานั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกก็ปล่อยมันไปนะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากจนเกินไป อะไรปล่อยได้ก็ปล่อย ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปวุ่นวาย เพราะบางทีปัญหามันเกิดขึ้นน่ะ อย่างกระทันหันเราอาจจะ หาทางแก้ลำบากอะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบมีตัวช่วยอ่ะ ต้องใช้คนอื่นช่วยประมาณนี้ เพราะบางทีเราอาจจะมองไม่รอบด้าน หรือเราอาจจะมีปัญหามืดแปดด้านในช่วงขณะหนึ่ง ทำให้เราอาจจะแบบต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาอีกสักพักหนึ่ง ถึงจะผ่านพ้นและแก้ไขไปได้นะครับ แต่ไม่นานนะ ประมาณแค่เดือนเดียวเดี๋ยวก็ค่อยๆดีขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกกันบ้าง ชาวพิจิกนะครับ มีดาวความรักคือดาวศุกร์ราศีพฤษภเนี่ยไปอยู่ในราศีกุมนะ กุมกับดาวประจำตัวของคุณด้วย ทำให้ความสุขความหวังความรักความสัมพันธ์ดีมาก ความรักความสัมพันธ์สามารถมีโอกาสคอมมิตกัน ความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะมีการแบบเขาเรียกว่ามีการลงหลักปักฐานซึ่งกันและกันมากขึ้น อยู่ในเรือนพันธุด้วยได้รับการยอมรับได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวมากขึ้นนะครับ ใครที่มีปัญหามีอุปสรรคกับคนในครอบครัว เขาอาจจะแบบเริ่มมอง ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างดีขึ้นนะ หรืออาจจะให้โอกาสในการแบบพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่ดี มีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสได้คอมมิต มีโอกาสได้ในเรื่องของการมั่นหมายกันและกันที่ดีนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวพิจิกค่อนข้างมีความรักที่หวานชื่น ความรักที่เหมือนโดดเด่น ความรักที่อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ปรับไปแนวโน้มทิศทางที่ดีอย่างที่คุณต้องการ อย่างที่คุณนั้นอยากได้ แต่อย่างที่บอกดาวอังคารเนี่ยมาจากดาวประจำตัวของคุณ แต่มันมาจากเรือนอริด้วยนะ เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยครองด้วยดาวอริด้วย มากุมกับดาวความรักของคุณ มันก็อาจจะมีปัญหาบ้าง อุปสรรคบ้าง ก็ต้องมองข้ามมันไปบ้าง ก็ต้องแบบพยายามปรับ พยายามเปลี่ยนด้วย ไม่ใช่ว่าแบบความรักดีแล้วทุกอย่าง perfect ไม่ต้องทำอะไร มันก็แบบดีไปหมด มันไม่ขนาดนั้นหรอก ชีวิตคนเรามันไม่ง่ายขนาดนั้นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยลากเรือนอริมาตั้งแต่เกิดแล้วอะชาวพิจิกเนี่ยสังเกตดูนะ จะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรเนี่ยมักไม่ค่อยได้ดั่งใจไม่ได้ตามอารมณ์ความรู้สึกของคุณหรอก เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณนะมันพ่วงเรือนอริมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แล้วดาวมาชุมนุมกันอยู่ในเรือนอริแบบเนี้ย แล้วเรือนอริก็มากุมกับดาวความรักอีก ดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันดีนะ แต่บางทีเนี่ยมันจะมีปัญหาจากการที่ตัวเราเองนี่แหละลากอุปสรรคลากปัญหามาด้วย ทำให้เราไปขัดแย้งกับเขาบ้าง ไปแบบมีปัญหากับเขาบ้าง หรืออาจจะกดดันกับเขาบ้าง ไม่ใช่ว่าได้ยินว่าคอมมิตกันได้ แต่งงานกันได้ มีความสุขกันได้ครอบครัวยอมรับทุกอย่างเปิดหมดแบบนี้ไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะทำทุกอย่างได้เมื่อดวงดีแล้วทำไมผมไม่ทายดวงดีทั้งหมดรู้ไหมครับนักพยากรณ์ที่ดีไม่มีใครพยากรณ์แบบ วงเล็บนะนักพยากรณ์ที่ดีต้องไม่ทายร้ายอย่างเดียวและก็ไม่ทายดีอย่างเดียวมันต้องมีร้ายผสมดีเข้าไปเพื่อร้ายมันแปลว่าจังหวะที่คุณต้องแบบระมัดระวัง นะครับดีคือสิ่งที่คุณรีบต้องกอบโกยมันเพื่อให้ได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นที่ดีที่สุดดังนั้นคุณจะได้ทั้งข้อดีและข้อเสียไปข้อดีคือสิ่งที่คุณต้องกอบโกยข้อเสียคือคุณต้องระมัดระวังดังนั้นในโลกของความเป็นจริงไม่มีคำว่าดี 100% ไม่มีคำว่าเสีย 100% อยู่ที่ว่าเราดีแล้วเรากระทำดีหรือยังถ้าเราดวงดีแต่เรากระทำไม่ดีมันก็อาจจะได้ดีก่อนแต่ก็เสียภายหลังดังนั้นแล้วชาวพิจิกลัคนาพิจิกไม่ต้องดราม่านะครับเพราะว่ามันมีปัญหามันมีอุปสรรคเนี่ยคุณก็พยายามแก้ไขมันไปมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องดีมันมีมากกว่าเรื่องร้ายมันอาจจะมีบ้างที่เราอาจจะต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงต้องแก้ไขต้องดูแล้วก็ลดภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองลดลงอย่าอยากมากเกินไปอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปดวงมันดีแล้วก็ไม่ต้องใช้อารมณ์เดี๋ยวมันก็โอเคนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ